แม่ครับนี่
จักโลแล้วพอดี
โอ้ 2 โล
ไปอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย
ให้เบิ่งตัว
อีกแล้วครับ โอ้
โอ้ย สาดมาแล้วไปเสี่ยงไว้ยังหัน โอ้ย
เอ้ย
เสี่ยงปลา
มานี่ครับ โอ้ โอ้ ได้อีกแล้วครับ โอ้ มานี่ครับ โอ้ย เต็มเลย โอ้ย โอ้ย เต็มเลย โอ้ย
เอาที่หลังดัง
ที่หลังดังกว่าครับเพิ่นว่า
สอง สาม
โอ้ย โอ้
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้นะครับ ฝนตกก็เลยมานะครับผมว่าหว่านแหปลากันนะครับ อยู่แถวใดหัวหน้าแจ๋ว
ตาดยาวครับ
ตาดยาวอ่ะ โอ้ เดี๋ยวยกแหขึ้นมาก่อน
ได้ละ สวัสดีครับ โอ้ หัวหน้าแจ๋วอ่ะ
โอ้ นี่เด้ นี่ครับ
หัวหน้าเอา
ครับ โอ้ สุดยอดครับ
หัวหน้าเอาเดี๋ยวหนึ่งตัวครับ
โอ้ มาแล้วครับ ของแท้ครับหัวหน้าแจ๋ว
สองครับ
สอง
สองครับ ไปกี้แล้ว
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตึกแหตาดยาวครับ หัวไฮ่ไปหน้า
เอาเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิหมานตำใดครับ มื้อนี้หัวหน้าแจ๋วพามาลงมือเอง
บ่
เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ แจ๋วแท้มื้อนี้
แจ๋ว
จักสิสิบบ่เบิ่นหูกันนะมื้อนี้
คือแจ๋วว่าแจ๋วบ่สมศักดิ์ศรีแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะเบิ่งกันครับพี่น้อง บุญ โอ้ บุญหัวหน้าใส่ได้ผิดนะ
เอานี่
โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วนั่น
ได้แล้วนั่น
เห็นบ่นั่น
โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง อุ้ย
เขาสิได้ดังไฟคืออยู่ตัวนี้ สองบ่หัวหน้า สามบ่
โอ้
สองสาม
เป็นไงล่ะบาดนี้ หัวหน้าบ่ โอ้ย โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวครับ
รู้
ปลายังไง อ้าว มันไม่หอดปลาดุกบาดนี้
รู้
โอ้ย หน้าบ่หัก เงียงมันออก
ปลาดุกครับพี่น้อง
ครับ
ปลาดุกตาดหยังหัวหน้า
ตาดยาวครับ
ปลาดุกตาดยาวครับนี่ โอ้ สุดยอดครับมื้อนี้ ได้สี่โตแล้วครับมื้อนี้ พอใส่ไล่อยู่ สี่โตแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวถามเบิ่งกันยาวๆครับผม มื้อนี้นี่ เอาเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อ อดสาเบิ่งในเด้อ ดูถูก ต่อไปเป็นการจอบปลานะครับ นายผู้นี้เขากำลังจะทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้คุณนายเจ้าคุณเหรอ ตัว เอ้ย
เป็นตะเลปิ้งอยู่ครับเป็นตะเลปิ้งอยู่
คุณ เออปลาอย่างนี้ครับ
ปลาขาวหมุน
โอ้นี่พี่น้อง
ปลาขาว ปลาแบบนี้เขาเอิ้นปลาอีไทย พี่น้องเขาเบิ่ง
โอ้นี่ครับนี่พี่น้องโอ้
ห้องตัวนี้ก่อน
นี่ปลาขาวม่นครับนี่ปลา ทางบ้านเพิ่นเอิ้นปลาอีไทยครับ ตัวนี้ปลาขาวม่น
แม่น
นี่ครับโอ้เดี๋ยวนี้หัวหน้าแจ๋วหมานครับมื้อนี้โอ้สุดยอด โอ้สุดยอดครับพาพี่น้องมื้อนี้ครับบรรยากาศตาดยาว
นี่ครับ บรรยากาศตาดยาวบ้านเรานะครับ
โอ้สวยงามครับ ยามน้ำยามฝนมานี่คือน้ำไหลกันอยู่เลยเนาะ
ครับผม
ท่านขึ้นให้คักมั้งวะ ถ้าน้ำไหลขึ้นให้คัก
นี่ได้ครับ
โอ้หัวหน้าเจ้าอีกแล้วครับหัวหน้าซักเปลี่ยนไว้แล้วกางเกงจนตุ่มเลยเดี๋ยวนี้
เอาออกเลยเหรอ
หลงเอาที่มันจะเอาร้อยไปใส่เดี๋ยว โอ้มาอยู่แล้วครับพี่น้องโอ้ สุดยอดครับ
ปลาตองเหรอครับ
นี่ปลาตองเต็มเลยนี่พี่น้องปลาขาวมุม
ปลาตอง
นี่ แถวนี้มันหนึ่งตัว เราเหมือนไม่ได้ปลาตอง
โยน
เดี๋ยวที่มีที่เด็ดให้พี่น้องเบิ้งอยู่หรอกหาเบิ้งครับ
โอ้ย โอ้ โอ้ย
โอ้หมานอีกแล้วครับ
เอาเบิ่งไงเนี่ยพี่น้อง
หมานอีกแล้วครับพี่น้อง
มันออกบ่
ไหนล่ะครับ ไหนล่ะเห็นอยู่ว่าหันพูด
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับ โอ้
ที่เด็ดครับที่เด็ดครับ
ตายยังครับตบไง1 บาทนี่ นะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ได้สอง
แจ๋วครับแจ๋ว
แก้วครับ <laughs>
ในสิบอีกแล้วครับวันนี้
แก้ว10ครับแก้ว10นี่ครับถุงใส่ปลา ห่วยแม่นบ่คือปลดคือ
นี่ครับพี่น้อง
เอาผมนี่ครับ
โอ้สุดยอดครับ
<laughs>
นาคือปลดนี่แกคือหากินหมันเถอะเนาะพี่น้อง
นี่
นาคือปลดนี่เนี่ยเบิ่ง
ขนาดแจ๋วไหม ของแท้ครับพี่น้อง
โอ้
ปลาอีไทยครับ
ไปอีไทยครับรอบนี้
มาเอาป้ามาเอาป้า
กินน้ำไหมครับข้อแห้งข้อแห้ง
แจ๋วครับโอ้ยในผ้าเราหิว้น้ำแล้วครับ
โอ กินน้ำแล้ว
หิวน้ำอะ
นี่อันนี้กล้องครับ
ว้ายพอใส่ได้อยู่พี่น้องกำลังข้อแหง พอสุ่มข้อเนี่ยครับมะขามป้อมมะขามป้อมครับมะขามป้อม
นี่แหละครับพี่น้อง ยอดบ่อพี่น้องบรรยากาศครับ
แก้วครับแก้ว
ไปเบิ่งกันต่อครับ อีกหลายบ่ได้น้ำมันมีหน่อยครับ
น้ำนี่หน่อย
เดี๋ยวเอา น้ำที่เบิด
ได้แล้วครับตัวหนึงว่ะดิ
หานแล้วบ่
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เออเดี๋ยวถุงมาครับ
เฮ้ย นี่จบแล้วครับผม เพื่อสิทำ
อย่านเขาอยากได้ ได้ล่ะ โอ้ย บอทันมานครับบอทันมาน โอ้ยรอลุบแล้วลุบแล้ว นี่ครับพามาเบิ่งบรรยากาศบ้านนอกเข้านะครับ นี่ยังครับหาพอจะได้กินครับบ่หาขาย กันหาขายปลามันสิสูญพันธุ์นะครับ หาพอได้อยากได้กินครับพี่น้องมาอยู่บ้านเฮา เอาละครับ อันนี้หมองที่สองนะครับ จุดที่สองเฮา
มาครับมา ทดสอบครับ
จุดที่สองครับ
เอาหมองที่เด็ดเอาคนละเทือ
ถอดอีกแล้วครับ
โอ้ตัวนี้บอก
บ่อย่าให้พิธานได้มองนี้
มันมีแก้วครับมันมี ผมมีขอนตัว
ครับนั่นแหละครับ โอ้ยคือว่าหน่อยแท้ คือ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โอ้เต็มแล้วครับปลาดีดในแหครับปุ่น
โอ้ยฟังคนเอ้ยเฮ็ดเป็นโหดไปจังไว้มวนเลย
มูนเมื่อวานกลัวไม่ผุนเลย
เฮ้ยอยู่
โอ้ย เตือนแรกครับเตือนแรกครับโอ้
บอก
ปรากฏพี่น้องปรากฏครับ
ปรากฏครับบานี้
โอ
ยังว่าเฮ็ดดีๆยังบอกอยู่
้ เฮ้ย
ว่าหน้าตัวที่ล่ะ
เอาอยู่นี่ไป
โอ้ใบไทยไงครับ
ไปไทยครับ
โอ
ปลาดู
้ นี่พี่น้อง
คักคักคักพี่น้อง
ไปใช่ไงครับนี่ ครับ โอ้คุณอา ปรากฏครับโอ้ยปรากฏว่าเอ้ย
โอ้ย รู้แล้วนั่นเดีย
ของแถวพี่น้องสุดยอดครับ
น่าสักวันออกหน่อยเดียวหนึ่งออกได้นี่
ยังบอกให้ฟังมี หัวหน้า
มันอะไรกวางโหด
หัวเดี๋ยวหุ่นขึ้น
พูดว่านด้วยหุ่นเลย
นั่นน้ำกว้างอะที่ ก็น้ำมันจะถึง น้ำมันจะ
ครับพี่น้อง
โอ้
โอ้
บ่ได้ยากได้กินนะ
โอ้ย
ให้เบิ่งตัว
อีกแล้วครับโอ้
โอ้ยสาดมันเดี๋ยวเอาไปเสี่ยงไว้ยังหัดโว้
เอ้ย
เสียงปลา
มานี่ครับโอ้
สีแบงให้อยู่หรอ
โอ้ย เอาปลา
ของปลอมกัน
นี่ว่าจะปล่อยปลาถิ่วก็พี่โอ้หลายเลยพี่น้องบาดี
ตรงแล้วตรงแล้ว
ตัวลุมของปลอม มันหดเบิดแล้วมันย่าน
ไปอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มีปะครับคุณ โอ้ได้อีกแล้วครับโอ้หมานี่แล้วโอ้ยเต็มเลยโอ้ยโอ้ยเต็มเลยโอ้ย
เอาที่หลังมันดังบัว
ที่หลังดังกว่าครับเพิ่นว่าโอ้เต็มเลยพ่อ โอ้
นี่ครับ
ไปไทยครับโอ้สุดยอด
แก้วแก้วแก้ว
เอ้ยมันจะคุยนะ ผมว่าจะคุยมันไหน
ถ้ากินเชื้อนี่ถือว่าเรา
แม่งเขาหนาพุทธไป
ถูกต้อง
มันบ่มีหมูมันบ่มีหมูมันก็บ่มวนเนี่ยว่ามีหมูตึกบ่คือ จนน้ำแห้งจนน้ำใสผมก็บ่เข้าบ่
มันมาเรื่อยๆครับแต่ว่าต้องเว้นระยะห่างให้มันพักน้ำ ผ่อนแลนได้บ่ โอ้
หนึ่ง สองสองตีเท่าไหร่
สามครับ
ใส่ล่ะ
นี่
โอ้
สามครับบ่ถึง10
บ่ทันคือลูกน้อง ลูกน้องปราบเซียนเด้อ
ลูกน้องปราบเซียน มาอีกครับ หยิบเรียบๆ เงื้อ
สองแต้ม
สองแต้มครับ <laughs> สะสมไปครับ เดี๋ยวก็เป็น 10 <laughs> สะสมไปครับ เดี๋ยวเป็น 10 เองนะ
เรื่อยๆ พี่น้อง เต่าไต่ไปก็ค่อยสิได้ 10
โอ้ ทางผุ้นก็มีครับ
โอ้ ตัวบักอ้วนหนึ่งพี่น้องเนี่ย
โอ้ย มันไข่มันจักเหรอครับ
ตัวงามนะ ตัวงาม ตัวอ้วนครับ โอ้ บ่ได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเด้อพี่น้อง แม่ครับนี่
จักโลแล้วพอดี
โอ้ 2 โลเด้อครับนี่ เอา เดี๋ยวสิมีของแท้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวสิมีของแท้หาเบิ่งพี่น้อง
ครับ มาครับ
มาลุ้นกันพี่น้อง ไปครับ ไปสิพากัน โอ้ย
ไปสิมาก็กัน
ไป
<laughs>
สองครับ สองครับน้อง
โอ้ ได้สองครับ ตัวใหญ่
โอ้
เก็บเด็กผสมหน่อยครับ มื้อแลงได้ 10
ไปไทยครับ ไปไทย
โอ้ย รู้จักของอะไร บรรลุนะ คุณเลือดกว่านี้ สองแต้มครับ หัวหน้าเจ้า เจ้าสองครับ
เจ้าสอง โอ้ย มันผ่านบ่ ไปแล้วครับ
แน่ กินเนื้อนะครับ
นั่นถึงอีดังไง
กินแผลลงมาครับ
ไปครับ เลาะไป น้ำพักหินเอาครับ ป่านนี้น้ำห้วย โอ้ย
เอาหัวหน้าลองเบิ่ง ให้พี่น้องเขาเบิ่ง
หัวหน้า
คือบ่คือให้พี่น้องเขาเบิ่งตัว พอใช้ได้บ่
เส้นไรวะ เนี่ย แล้วเท่าไหร่ล่ะ
เออ เท่าไหร่ก็ม่วนไป
บ่ม่วนเสือกเขานำแน่
ออกไป
เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้
ไปดูเนาะ บาดนี้เนาะ
คืออยู่ โดนเสีย เออ
เอาครับ
เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย โอ้ โอ้ย คือเฮ็ดเป็นว่าออกบักใหญ่หนึ่ง เอ้ย
พอใส่ไล่
พอใส่ไล่
ใส่ไล่
คือเฮ็ดเป็นเป็นลักเทือแต่ว่า
ก็จะเถื่อของเราแล้ว
บ่ผ่านครับบ่ผ่านพี่น้องบ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่านได้กระปูอยู่สอง
โอ้
สองสอง
งับเพาะ
เอาเนี่ยโอ้คือสิแม่น
อ้า
ปล่อยก่อน
<laughs> อะไรกระปูครับบาดนี้กระปู ดึกแล้ว
โอ้ยกัดพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ยนี่เอ้ย เนี่ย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 น้อยก็ได้ นี่พี่น้อง ปูหินครับ
ครับ
เสียเพิ่นได้อยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ยกัดจนเจ็บครับ
<laughs> มาอันกระปูครับ
อุ้ยเป็นโอ้ย
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ
เอ้าเวิร์คนะ
เสียได้แล้ว
มาแล้วครับมาแล้วโอ้หนึ่งสายพันธุ์ครับ
โอ้ หนึ่งสายพันธุ์
อู้เจ็บเจ็บพี่น้อง
<laughs> กระปูหนีมือ
โอ้ นี่ครับเอาไปเมียนก่อนกัดเจ็บ
ครับ <laughs> กระปูกัดมือว่าสัตว์โอ้ย
ใช่หัวหน้าแจ๋วครับ
ครับผม
<laughs>
สวัสดีพี่น้องเขาเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
สิเปิดช่อง YouTube อยู่บ่ครับ
เปิดอยู่ครับ
เปิดอยู่ครับเนาะเดี๋ยวถามเบิ่งรอชมเด้อครับพี่น้องเด้อ
กินอยู่จังเทียดอยากโอ้ยตายแล้ว
ที่สองวนหูอยู่วนได้คิด
ใช่แล้ว
ยังเหลือไป
เนี่ยดูเนี่ย
โอ้ยปลาหยังพี่น้องเบิ่งเห็นไหมครับบ่หมานอยู่ครับ
โอ้มองไหมมองไหม
โอ้
โอ้ยเขาเอิ้นอีหยังนี่
ไปไปไปมองไหม
ปลาเข็งดื่มอันน้ำน้องเก่าตัวนี่
โอ้
โอ้ปลาเข็งครับบาดนี้
โอ้
โอ้ซ้ำนั่น
ปักมือนะครับตัวเดียวโอ้ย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 
ซ้ำนั่นก็เบิด 5-6 หมื่นพุ่นเด้อซ้ำนี่เด้อ
โอ้เบิดน้ำเบอร์เข็งหมอน่ะ
แม่นเบิด 5-6 หมื่น
โอ้ย
โอ้ยอันนี้ปักมือ
สุดยอดครับ
ละซ้ำนี่ละของที่ห้านั่น
ปลาเข็งครับพี่น้อง ปักมือนะครับ เด็กหน่อยบ่แนะนำให้จับ
เอ
โอ้
อ
เด็กหน่อยบ่แนะนำให้จับนะครับ
หัวหน้า
ผู้ใหญ่คือเสียนี่จับได้แม่นบ่
คุบเลยครับอันนี้ ผู้ใหญ่เคยคุบเลยเด็กหน่อยอย่าจับนะครับมันจะเห็นเลือด
ไปบอกหัวหน้า
พอใช้ได้อยู่พี่น้องโอ้ครับแจ๋วคือเก่า
โอ้ ไปหยังหัวหน้า
อีหยังคือมุม
ไปหยังครับนี่
ปลาอีไทยครับ
โอ้
ปลาอีไทยครับ
ไปไทยครับ
โอ้เหมือนกันเลย
โอ้
ไป
เหมือนกัน
สุด
ไทยครับ
เลย
ยอดครับสุดยอด แจ๋วครับ
เกี่ยว
แจ๋วครับแจ๋วคือเก่า
เกี่ยวตลอดครับ
ถ่ายโน้ตถ่ายโน้ต ถ่ายบ่
เอาไปเมียนถ้าปลาตัวมันสิตาย
มันจะครับ
ปลามันตายแล้ว
มันดิ้นอยู่บ่มันตายเหรอ คือเว้นดิ้น
มันอันเสร็จแล้ว มันโดนแทงแล้ว
เดี๋ยวว่าเรียนผมพี่น้อง
อิหยังหัวหน้า
ปรากฏครับปรากฏมาเบิ่ง
โอ
เขาเอิ้นว่าปรากฏหยังครับนี่ปรากฏว่าอยู่บ่
้ ปอดโถพี่น้องเอ้ย
โอ้ ใหญ่ครับบาดนี้
โอ้ยเบิ่งคักๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาแม่หัวหน้า
เอา หัวย่านครับ
จัดโอ้ยหัวหน้าญาติมากอดบานนี่ไอ้ลูกชายปอดให้ครับบานนี่โอ้
พอหักแยงออกเลย
น้องหยังหัวหน้า
น้องฤทธิ์ครับ
น้องฤทธิ์นะครับ น้องฤทธิ์จับปลากดครับมื้อนี้ โอ้ มื้อนี้อนุเคราะห์ครับ มื้อนี้น้องฤทธิ์จับปลากดให้พ่อ พ่อย่านปลากด พ่อย่านพวกมีเงียง โอ้ย ตายแล้วหัวหน้าวัน โอ้ บ่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อครับพี่
โซ่เนี่ย
โอ้ย
โซ่น้องครับผม อย่าเฮ็ดหลุดมือเด้อล่ะ
โอ้ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง โอ้ย เอาดีน้องฤทธิ์
เออ เฮ็ดหลุดมือบ่ได้เด้อพี่น้อง หาเบิ่งอยู่
กดครับ กดปลากดว่าพี่น้อง
พี่น้องมันหาเบิ่งอยู่
เอ้ย นี่ครับพี่น้อง
ปรากฏว่า
ได้ได้เลย
ใส่แจ๋วบ่
เออ แจ๋วครับพี่น้อง
แจ๋วครับ
โอ้ แจ๋วครับมื้อนี้ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ผมกับนั่งถ่าอยู่เลย
แจ๋ว เดี๋ยวผ่านแหเฮาก็ไปตึกแหคือเก่า แต่ว่าตอนนี้บ่สามารถที่ถ่ายทำได้นะครับ เพราะว่าไฟบ่มีพร้อม บ่ได้เตรียมมานะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันอยู่บ้านพี่แจ๋วนะครับ ว่าสิได้หลายหรือน้อยส่ำใดครับ เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่าสิได้หลายหรือน้อยนะครับ อยู่บ้านพี่แจ๋ว เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันครับ ตอนนี้ปิดโทรศัพท์ตอนนี้นะครับ เพราะว่าไฟบ่พอนะครับ ถ่ายไปก็บ่เห็นหยังครับ
ครับ สิหมกปลาครับพี่น้อง สิหมกปลาให้พี่ให้น้องเขากินเบิ่งก่อน
หมกหยังพี่แจ๋ว
หมกไข่ปลากับหมกหัวปลาครับ มันเหลือก้อยเสียเพิ่นครับ
โอ้
ก็เลยเอามาใส่กัน ประยุกต์ให้พี่ให้น้องเขากินนะครับ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ว่าสิเป็นแบบไหนจะค่อยเบิ่ง
ไฟมาเบิ่ง ไฟมาเบิ่งเป็นไง
จุ่มกันอยู่
หัวปลากับไข่ปลาขี้ปลาครับ
โอ้ หัวปลาไข่ปลา
หมกไข่ปลาครับ น้ำขึ้นไหม
พี่น้อง
ครับ
น้ำไม่มาครับ น้ำไม่ไหลหลาก
ของแท้มื้อนี้
มันเหลืออันเสียเพิ่นก้อยนะหัว
นี่ครับ นี่
โอ้ นี่ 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 นี่ก้อยปลาครับ นี่ก้อยปลา
ที่เด็ดครับ นี่ก้อยปลาครับ
เอ้ย ของแท้ครับ
นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ
เขาบ่ให้กินสุกๆ ดิบๆ เสียเพิ่นสิกินดิบเลยครับ
กินสด
ว่า
พ่อใหญ่ปีบอกกินสด
เขาบ่ให้กินสุกกินดิบ เฮากินสด
สด เขาบอกบ่ให้กินสุกกินดิบ พ่อใหญ่ปีบอก
นี่ครับ นี่
กินสด ยอดเลยวะ นี่
สุกแล้วครับ
ใส่บักพริกแล้ววะ บักเผ็ดเนี่ย
บ่หนา
บักเผ็ดมาใส่ติ
บ่หนา
เอ้า
ใส่บักเผ็ดเขาอยู่เพิ่น
บ่ทันมานะ
แหน่
เอาเพชรมาเลยครับ
เอามาเผ็ดมา
บักเผ็ด
เผ็ดไป
โอ้ หมกขี้ปลา
นี่ครับ วิธีการพับใบตอง
วิธีการพับ
นี่ครับ วิธีการพับใบตอง
ห่อหมกไปครับ
เขาเฮ็ดจังซี่เนาะ เขาเฮ็ดใจวะ
หมกอีหยังวะเนี่ย
นี่ครับ
เออ นั่นแหละ เขาพับตัวนี้ พับซ้าย พับขวา
เฮ็ดเองก็เฮ็ด
พับซ้าย พับขวา เออ
เออ เป็นแล้วครับ
มานี่
นี่ครับ สุดยอด
อันนี้
เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ ได้แล้วครับ บักเผ็ด โอ้ย แบบหลาย
แบบครบพี่น้อง
โอ้ย สุดยอดครับ
อุ้ย แบบครบ
ยังคมบักหน้าบ่
บ่แบบครบแบบครบ
<laughs>
ช่วยบรรณสาย
บ่แม่นแบบขมก้อยปลา
คนเราเป็นว่าโคบ
คนลาว
บ้านเขาเอิ่นกินบ้านบรรณสายไปเอิ่นโคบ
จะกินบักพริกวะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยลูกโดดใส่เลย
เป็นลงบายตาจะหวังแสบนะ
โอ้กูบาบ่ซอยบ่
ใจเลย
ใส่เลย
เลย
เอ้ยลูกโดดเขาก็เจอลูกโดดบ่หัวหน้า เอ้ย
เอาผักกระโดดมาซิมพี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
ใส่เบิ่งเฮ้ยครับพักกระโดดที่นี่ครับ
นั่นนะครับนั่น
เอ้ย
เอามาเอามาใบเดียวมา
โอ้ยหัวหน้าเพิ่นกินใบเดียวเท่านั้นล่ะบ่กินหลายใบ
บ่ให้เจ้าซิม
โอ้ เอาไปตักเองเด้อ
บ่สิตักให้
โอ้ย โอ้ยเห็นหน่อยๆนะ
นี่ครับ
โอ้
เอาเลยครับ
ยโอ้ย เอ้ย
อุ้ ยมา
เอ้ย
เป็นไรวะ
แจ๋ว11ครับ
เกียว 11
เอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ
ก็บ่มันใส่หัวขาว
นี่ครับบาทนี่
โอ้ดีดีดีพี่น้อง
นี่ครับ
โอ้
ของแท้เพิ่นต้องกิน นี่ครับ
โอ้
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ร้านเพิ่นยังกัน
เอ้ย
โอ้ดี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 หัวหน้า
พี่ของหาของเจ้าละไร
บ่ได้แต่ร้านเพิ่นอันมาหมอหนึ่งขึ้นผู้เขาแต่อันบันหัวใจ แจ๋วหมอจะว่าบ่
เอามาหัวหน้า โอ้ดีเลยหัวหน้ามาไม่ นี่เอาหัวหน้าเจ้านะ
โอ้หัวหน้าต้องห่อใบไง
ฮะไปไงบ่
ฮะ หัวหน้าให้บ่มีแก้วห่อใบใหญ่มา
มาถามว่าไม่เกี่ยวใบใหญ่มาเลย
โอ้แบบเด็ดหัวหน้าแซ่บเด้
ผ่านบ่
เออแซ่บน้ำเกลือ ใส่เกลือหลายเลยแซ่บ
ใส่เต็มที่นะครับ
โอ้ เอ้ย
ใส่ลูกโดด
เอา
เอ้ย
เอาพี่ในการ
เอ้ยกระเทียมพร้อมมัน้
โอ ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปให้พี่แจ๋วเอาให้พี่ให้
กินให้พี่น้องเขาเบิ่งบ่
โอ้
น้องมาเบิ่งแน่
เบิ่งนี่ครับ
ดีครับผม
ครับเสียเพิ่น
นี่ครับ
โอ้ย
เฮ็ดให้ครับ
เอาเข้าปากทางตรงมับเอ้
โอ้ ย
ย
แจ๋วอีครับ
สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
ครับเบิ้งถามเบิ้งตอนกินเขาซุ่มเขาใหญ่ครับบาดนี้ โอ้หัวหน้าอีโซ่อีกรอบนึง
โอ้มันเสียพี่เดียวว่ะ
อ้าว
พิษอีกแน่ผมยังพิษกัน
มันเผ็ดบ่
นะครับเอาเฮ้ยอ่ะ กินดีกว่า
โอ้ปอดน้องเพิ่นบ่
ครับ
เอาปอดน้องเนี่ย
น้องมานำ น้องมานำน้องนำกดอาย
เอ้ย
ครับมือกล้อง
แจ๋ว
โอ้
มือกล้องยังมือกล้องผ่อนมา
ย ตายแล้วครับ
บอกเอาไปเบิร์ดโหลด
มันเบิดแล้วครับดิว่าได้กินกับข้าวแล้วคือ มันเบิดแล้ว
โบกใหญ่ๆครับ ให้มือกล้องเด้อ
ทำงานหนักเอง
ทำงานหนักมื้อนี้ มือกล้องทำงานครับมื้อนี้ ให้พี่น้องมันก่อน เอ้ย แจ๋วครับ
ฝีมือ
เป็นไงรสชาติ
เป็นไงครับรสชาติ
แซ่บครับ very good
ออกจากมาจากฝรั่งอีกแล้วครับ
เดี๋ยวมาซุ่มเขากินข้าวกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอ้
ปิ้งปลาตัวใหญ่ครับนี่แหละครับ
ขาว ขาวเอื่อยเลย ขาวนะ
มีตัวใหญ่ครับ
ปลาอีไทยใหญ่ครับ น้ำขึ้น สุดยอดแฮงมื้อนี้ฝนตกเมื่อคืนนี่ สุดยอดแล้วครับ
ตัวนี้นะครับ
นี่ครับ ก้อยครับ ให้หัวหน้าเพิ่น
โอ้ ก้อยปลา
กินโซ่นะครับหัวหน้าครับ
นี่ครับ เสี่ยเพิ่นห่อให้ครับ
นี่เรียบร้อยครับผม
กินให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ
อ้าว ใส่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆครับ
เขาเบิ่งนะครับ บาดนี้
กินให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะ
โอ้ย เสี่ยซักห่อให้ใส่หยังบุเนี่ย กระโดนเนาะ
ครับ
กับบักพริกเขาเนาะ
ครับ เผ็ด
โอ้ย
โอ้ย แจ๋วครับ แจ๋ว
เดี๋ยวเขา
ขนาดแข้วบ่มีนี่
พอใส่ได้อยู่ครับ พอใส่ได้อยู่
นี่ครับ มีผักแกบ ผักหยังวะ
อะล่างซิตี้
อะล่างครับ ตัวนี้อะล่าง
โอ้ย กินอะไรอะล่าง
ไว้ให้ไหลเขาอีก
นี่ครับ
ยอดกระโดนบอก
อันนี้กินนู่นผ้ากินครับ กินนู่นผ้ากินนะ
โอ้
ไว้ลำดวนครับ กินนู่นผ้ากินเด้อ เอามากิน
โอ้ นี่เด้อครับพี่น้องนี่
ผ้าพี่ผ้าน้อง
มีแต่ปลาแม่ไข่ครับ
ปลาอีไทยเนาะ หัวหน้าเนาะ
แม่น ปลาอีไทยแม่ไข่
ปลาอีไทย
โอ้ มื้อนี้ถือว่าหมานครับ มื้อนี้หาอยากหากิน พอใส่ไหลเนาะ
ครับ พอใส่ไหลอยู่
ใส่ไหล เออ พี่น้อง เอ้า
เป็นหยังคือได้ไปหาปลามื้อนี้ครับ ในมื้อนี้
ลวงมาเรื่อย
ๆ ไปต่อไก่นี่เนาะ ต่อไก่เนาะ เหตุผลมันเนาะ
มาต่อไก่ก่อน
ไปต่อไก่บ้านเฮาไปนั่งเล่นอยู่ห้วยเนาะ เห็นปลาแล่นขึ้นสวนน้ำ เลยพากันไปตึกแหบาด
ปลา สรุปแล้วคือลวงแล้วหัวหน้า สรุปแล้วคือลวง เออ มาแล้วครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับ บาดนี้ก็กินข้าวกินปลาแล้วก็
อ๋อ
ไปเบิ่งอีกมันบ่ พี่แจ๋ว
ไปบ่
ไปตัวเนาะ
ไปเบิ่งปรากฏ
เออ
ครับ
แต่ว่าก็สิขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันแล้ว เดี๋ยวก็สิไปหากินกันต่อครับ มื้อนี้ก็ถือว่าโอเค ได้พอสมควรเนาะ
ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
เทื่อหน้าเฮาสิไปหาอยากหากินหยังก็จะไปเบิ่งกันนะครับผม
เห็ดละโงก
สำหรับมื้อนี้ ฮะ
ไปหาเห็ดละโงก
อ่ะ โอเค หาเบิ่งกันคลิปหน้าพี่น้องหาเห็ดละโงก สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ